อาโปธาตุ 2. อาโป เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งเรียกว่าธาตุน้ำมีลักษณะดังนี้ อาโปธาตุปักขาลานาลัคนาวามีการไหลเป็นลักษณะ อาพันธนาลัคนาหรือมีการเกาะกลุ่มเป็นลักษณะ พยูหานาราสา มีการทำให้เต็มหรืออิ่มชุ่มเป็นกิจ สังคหาปัจจุปัฏฐานา มีการเชื่อมยึดให้ติดต่อกันเป็นผล อวเสสาธาตุตายะปัฏฐานา มีธาตุที่เหลือเป็นเหตุใกล้ อาโปธาตุคือธาตุน้ำถ้ามีอยู่เป็นจำนวนมากในสิ่งหนึ่งสิ่งใดย่อมทำให้สิ่งนั้นเหลวและไหลไปได้ ถ้ามีอยู่จำนวนน้อยก็ทำให้สิ่งนั้นๆเกาะกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อุปมาเหมือนกาวหรือยางเหนียวที่สามารถเชื่อมสิ่งของต่างๆให้ติดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ฉันใด อาโปธาตุก็สามารถเชื่อมปรมาณูแห่งปฐวีธาตุให้เกาะกลุ่มกันเป็นรูปร่างสันฐานได้ฉันนั้น ในวัตถุใดที่มีจำนวนอาโปธาตุมากกว่าปฐวีธาตุแล้วด้วยอำนาจของอาโปธาตุนั้นเองทำให้ปฐวีธาตุมีอำนาจลดน้อยลง จึงเป็นเหตุให้วัตถุนั้นมีความอ่อนเหลวและสามารถไหลไปได้เช่นน้ำในแม่น้ำลำคลองที่เราเห็นว่าไหลไปมาได้ ก็เพราะอาโปธาตุมีมากกว่าปฐวีธาตุเมื่อปฐวีธาตุน้อยแล้วปฐวีธาตุนั้นแหละเป็นผู้ไหลไปด้วยอำนาจของอาโปธาตุหาใช่อาโปธาตุไหลดังที่เราเข้าใจกันเพราะอาโปธาตุเป็นธาตุที่เห็นด้วยตาหรือสัมผัสด้วยกายไม่ได้เพียงแต่รู้ได้ด้วยใจเท่านั้น ส่วนในวัตถุใดที่มีจำนวนอาโปธาตุน้อยกว่าปฐวีธาตุแล้วอำนาจของอาโปธาตุเพียงแต่ทำให้ปรมาณูของปฐวีธาตุเกาะกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเท่านั้นไม่อาจทำให้ไหลไปได้ดังมีวจานัตถาว่า อาเปติสหชาตารูปานิพยาเปตาวาติฏฐาตีติอาโปธรรมชาติใดย่อมซึมซาบทั่วไปในรูปที่เกิดพร้อมกับตนแล้วตั้งอยู่ในรูปเหล่านั้นฉะนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอาโป อีกในหนึ่ง อัปปายติสหชาตารูปานิสัตถุพรูเหติวัฏเทตีติอาโปธรรมชาติใดทำให้สหชาตรูปทั้งหลายเจริญขึ้นเป็นอย่างดีฉะนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอาโป อีกในหนึ่งสหชาตารูปานิอาวิปักกินนานิกัตวาภุโสปาติรักขติติ อาโปธรรมชาติใดย่อมรักษาสหชาตรูปได้อย่างมั่นคงไม่ให้กระจัดกระจายไปฉะนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอาโป อาโปธาตุมีสองอย่างคือกอไก่อาโปธาตุที่มีปกติเป็นอาพันธนะลักษณะคือลักษณะเกาะกลุ่มเมื่อถูกต้องกับอุณหเตโชคือความร้อนแล้วปักขารานะลักษณะคืออาการไหลก็ปรากฏขึ้นได้แก่อาโปธาตุที่อยู่ในโลหะต่างๆเช่นเหล็กทองแดงเงิน หรือขี้ผึ้งเป็นต้นหมายความว่าอาโปธาตุที่อยู่ในสิ่งเหล่านี้เมื่อถูกไฟเผาไหม้แล้วก็จะกลายเป็นของเหลวและสามารถละลายไหลไปได้แต่การไหลไปของวัตถุเหล่านั้นหาใช่อาโปธาตุเป็นตัวไหลไม่ปฐวีธาตุที่เกิดร่วมกับอาโปธาตุนั้นเองเป็นตัวไหลในวัตถุสิ่งเดียวกันนั่นเองโดยกลับกันถ้าเอาไปใส่ในน้ำเมื่อถูกความเย็นเข้าวัตถุเหล่านั้นก็จะกลับแข็งตัวเป็นก้อนตามเดิมในการกลับแข็งตัวของวัตถุธาตุเหล่านั้นก็หาใช่เป็นการแข็งตัวของอาโปธาตุไม่แต่เป็นการแข็งตัวของปฐวีธาตุนั่นเอง ขอไข่อาโปธาตุที่มีปกติเป็นปักขระนะลักษณะคือลักษณะที่ไหลไปถ้าถูกต้องกับสีตาเตโชคือความเย็นแล้วอาพันธนะลักษณะคืออาการก่อกลุ่มก็จะปรากฏขึ้นได้แก่อาโปธาตุที่อยู่ในน้ำเพราะธรรมดาน้ำเป็นของเหลวอยู่แล้วถ้านำน้ำนั้นไปใส่ไว้ในที่ที่มีความเย็นสูงน้ำก็จะแข็งตัวเป็นก้อนและเมื่อเอาน้ำแข็งออกจากที่นั้นแล้วน้ำแข็งถูกอากาศภายนอกที่มีอุณหเตโชสูงกว่าก้อนน้ำแข็งนั้นก็จะละลายกลับเป็นของเหลวตามเดิม อาโปธาตุหรือธาตุน้ำนี้มีความหมาย4อย่างคือ 1. ปรมัตถอาโปหรือลักขณะอาโปได้แก่ธาตุน้ำที่แสดงถึงสภาวะลักษณะไหลหรือเกาะกลุ่มอันรู้ได้ด้วยใจไม่ใช่ด้วยการเห็นหรือการสัมผัส 2. สสัมภาระอาโปหรือสุตตันตะอาโปคือธาตุน้ำที่ใช้ในความหมายที่เป็นส่วนประกอบภายในร่างกายหรือเป็นส่วนประกอบที่มีในพืชผลไม้ต่างๆอันมีมาในพระสูตรจึงเรียกกันว่าสุตตันตะอาโปอาโปธาตุตามความหมายนี้มีสองจำพวกคือ กไก่ อัจฉติกาอาโปได้แก่ธาตุน้ำภายในหมายถึงธาตุน้ำที่มีอยู่ทั่วไปภายในร่างกายของสัตว์ทั้งหลายในธาตุวิภังคบาลีมีแสดงไว้12ประการได้แก่เมธัชกะ ปิตตัง ดี เสมหัง เสมหะ ปุโพหนอง โลหิตังเลือด เสโทเหงื่อ เมโทมันข้น มุตตัชกะ อสุน้ำตาวสามันเหลว เขโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ลสิกาไขข้อ มุตตังน้ำมูด ปัสสาวะ ขอไข่พาหิระอาโปได้แก่ธาตุน้ำภายนอกหมายถึงธาตุน้ำที่มีอยู่ในสิ่งอื่นๆภายนอกร่างกายของสัตว์ในธาตุวิภังคบาลีมีแสดงไว้มากมายแต่ขอยกตัวอย่างพอสังเขปน้ำที่มีอยู่ในพืชผลไม้ต่างๆเพียง6ชนิดคือ มูลโสน้ำจากรากของต้นไม้ ขันธารโสน้ำจากลำต้นของต้นไม้ตาจารโสน้ำจากเปลือกไม้ปัตตารโสน้ำจากใบไม้ ปุปผาระโสน้ำจากดอกไม้พละระโสน้ำจากผลไม้ นอกจากนี้ยังมีธาตุน้ำอื่นๆ เช่นน้ำค้างน้ำฝนเป็นต้น 3. กสิณอาโปหรืออารัมมณอาโปคือน้ำที่ใช้เป็นนิมิตหรืออารมณ์ของพระโยคาวจรที่ใช้ในการเจริญสมถกรรมฐานได้แก่น้ำในอ่างในขันหรือในบ่อที่ใช้เพ่งเป็นอารมณ์เพื่อให้เกิดนิมิตต่างๆ 4. สมมุติอาโปคือปกติอาโปได้แก่น้ำที่สมมุติเรียกกันตามปกติเช่นน้ำในแม่น้ำลำคลองหรือในภาชนะที่ใช้ดื่มใช้อาบใช้ซักเสื้อผ้าเหล่านี้เราเรียกว่าน้ำตามปกติสมมุติ ฉะนั้นความหมายของอาโปคือธาตุน้ำนี้จึงมีความหมายเป็นสี่อย่างต่างๆกันเรียกว่าปรมัตถาอาโปหรือลักขณะอาโปบ้างสสัมภาระอาโปหรือสุตตันตะอาโปบ้างกสิณอาโปหรืออารัมมณอาโปบ้างและสมมุติอาโปหรือปกติอาโปบ้างมิใช่ว่าจะมีความหมายเพียงน้ำที่เราใช้ดื่มใช้อาบอันเป็นสมมุติอาโปตามที่เราเข้าใจกันอย่างเดียว 3. เตโชเป็นธาตุชนิดหนึ่งเรียกว่าธาตุไฟ มีลักษณะร้อนหรือเย็น ลักษณะร้อนเรียกว่าอุณหเตโช ลักษณะเย็นเรียกว่าสีตาเตโช เมื่อว่าโดยคุณลักษณะพิเศษแล้วมีดังนี้คือ เตโชธาตุ อุณหตาลักขณา มีไอร้อนเป็นลักษณะ ปริปาจนรสา มีการทำให้สุขเป็นกิจ มัททวานุปาทานะปัจจุปัฏฐานา มีอาการอ่อนนิ่มเป็นผล อาวาเสสาธาตุตตายะปัฏฐานา มีธาตุที่เหลือเป็นเหตุใกล้ ในวิสุทธิมรรคแสดงว่าโย ปริปาจานะภาโววาอุณหาภาโววาอายังเตโชธาตุ แปลความว่าธรรมชาติที่ทรงภาวะการสุขงอมก็ดีความอบอุ่นที่มีในกายนั้นก็ดีเรียกว่าเตโชธาตุ อธิบาย เตโชธาตุหรือธาตุไฟที่มีลักษณะร้อนเรียกว่าอุณหเตโชที่มีลักษณะเย็นเรียกว่าสีตาเตโช เตโชทั้งสองชนิดนี้มีสภาพที่เป็นไอเป็นลักษณะ อุณหตาลักขณาหมายความว่าอุณหเตโชมีไอร้อนเป็นลักษณะ สีตาเตโชมีไอเย็นเป็นลักษณะ เตโชธาตุทั้งสองนี้ต่างก็มีหน้าที่ทำให้สิ่งต่างๆสุขและทำให้ละเอียดนุ่มนวลเช่นอาหารต่างๆเป็นต้นสุขด้วยความร้อนหรือบางอย่างสุขด้วยความเย็น ดังวจานัตถาว่าเตเชติปริปาเจตีติเตโช แปลความว่าธรรมชาติใดที่ทำให้สุขธรรมชาตินั้นชื่อว่าเตโช เตโชธาตุคือธาตุไฟนี้มีความหมายแบ่งออกเป็นสี่อย่างคือ 1. ปรมัตถเตโช หรือลักขณะเตโชได้แก่ไฟธาตุที่มีสภาวะลักษณะให้พิสูจน์ได้จากการสัมผัสถูกต้องได้ด้วยกายโดยแสดงลักษณะร้อนหรือลักษณะเย็น 2. สสัมภาระเตโชหรือสุตตันตะเตโชได้แก่ไฟธาตุอันเป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ในร่างกายหรือที่แสดงไว้ตามในแห่งพระสูตรแบ่งออกเป็นสองจำพวกคือ กอไก่ อัจฉติกาเตโชได้แก่ธาตุไฟภายในหมายถึงธาตุไฟอันเป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ภายในของสัตว์ที่มีชีวิต ในธาตุวิภังคบาลีแสดงธาตุไฟจำพวกนี้ไว้4ประการ 1. อุสมาเตโชคือไฟธาตุที่มีประจำอยู่ในร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่เรียกว่าไออุ่นภายในร่างกาย 2. ปาจกเตโชคือไฟธาตุที่ทำหน้าที่ย่อยอาหาร 3. ชิรณเตโชคือไฟธาตุที่ทำให้ร่างกายแก่ชราทรุดโทรมเช่นทำให้ผมหงอก ฟันหัก หนังเหี่ยวย่นเป็นต้น 4. สันตาปนเตโชคือไฟธาตุที่มีความร้อนมากได้แก่ไฟธาตุที่ทำให้ร้อนถึงเป็นไข้ ขอไข่ พาหิระเตโชได้แก่ธาตุไฟภายนอกหมายถึงธาตุไฟที่มีอยู่ในสิ่งต่างๆที่ไม่มีชีวิตในธาตุวิภังคบาลีกล่าวไว้มีมากมายแต่นำมาแสดงเพียงสังเขป5อย่างคือ กัตทักขิไฟฟืน ตินักขิไฟหญ้า โคมยัคขิไฟขี้วัวแห้ง ถุสักขิไฟแกลบ สังกาลักขิไฟขยะ 3. กสิณเตโชหรืออารัมมณเตโชได้แก่ไฟที่ใช้เป็นนิมิตอารมณ์เพื่อการเพ่งกสิณจึงเรียกว่ากสิณเตโชหรืออารัมมณเตโช 4. สัมมติเตโชหรือปกติเตโชได้แก่ไฟตามธรรมดาที่เป็นสมมุติโวหารของชาวโลกใช้เรียกขานกันตามปกติเช่นไฟฟ้าไฟถ่านไฟฟืนหรือไฟแก๊สเป็นต้น